เซ็กซี่หน่อยค่ะเซ็กซี่
เดี๋ยวขูดมะพร้าวเองครับ เยอะครับช่วยแบ่งเบาภาระ
โอ้ วันนี้ทำอะไรคะวันนี้ทำอะไรกินคะ
ทำขนมอะไรเนี่ยขนมมะพร้าวเลย
ต้นน้ำวันนี้ทำอะไรกินคะขนมอะไร
ต้นน้ำ
เบาๆลูกอย่าโดนบาดมืออย่าเลือดอย่าเลือดเบาๆแม่บอกเบาๆอย่าบาดมือนะมันคม
อย่าเลือก ใจเย็นๆ พี่ฟางพี่ต้นข้าวมาแล้ว
โอ้พี่ฟางขับรถได้ค่ะ ผู้ช่วยมาแล้ว
ซีซี่ก็มา ใจเย็นๆค่อยๆขูด ขูดเบาๆ
ไหนทำใหม่หน่อยเร็ว
แข็งแรงอยู่แล้ว ทำไมอ่ะ
ไม่เอาพ่อจะถ่ายคลิป
คลิปทำไมอ่ะ
ไม่เอา
แต่พ่อเขาเล่นเกมอยู่
ต
ไงั้
งใจขูดมะพร้าวมาก มีความ แข็งแรงขยันขันแข็ง เอามาดูน้องข้าว น้องขูดมะพร้าวเก่งไหม
อยากเต้น TikTok มากเลย
ดูครับข้อมือเขาแข็งแรงมากครับ มือของเขาโอ้โหนิ้วปัดตึ๊กตึ๊ก เก่งมากลูก <laughs> ลูกสาวเล็ก
พ่อตัดดูเหรอ
คุณพ่อถ่ายดูอยู่
เดี๋ยวจ๋าขนมเทียนได้ยัง
ตั้งใจขูด ขูดให้มันหมดเปลือกเนี่ย ได้ไหม นี่
ไปเข้าห้องน้ำก่อนเลย
ซีมากวนคน ประมาณ มัดแล้วนะ หน่อยขูดมะพร้าว <laughs> ความตั้งใจของเด็กน้อย เอานิ้วปัดลง นั่นแหละ สวยงามมากมะพร้าวที่ขูดได้ เรียกว่าผ่านแล้วขูดแทนผู้ใหญ่ได้
ผ่าอะไร
ฝีมือไงลูก
ผ่า
ฝีมือผ่านเกณฑ์ไงเกณฑ์การขูดมะพร้าว
ฝีมือไม่เห็นอันนี้แล้วอ่ะ
ต้องมีสมาธิอย่างแรงกล้าในการขูดตั้งใจขูดมะพร้าว ของเขาครับ
ใครตั้งใจหรอ
หญิง เด็กหญิงต้นน้ำ เอาลองเรียกอะไร
ลองเรียกเขา
ลองเรียกเขาไหนล่ะมีแต่เขานี่แหละเขาเจ้านี่แหละ ตั้งใจขูดเดี๋ยวเสียสมาธิ ก็ดูอยู่ ขูดไหมขูดไหม
ไม่เห็นอันนี้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เห็นอันนี้แล้ว
เป็นอะไรไหนดูสิ
เห็นแล้ว
เจ้ามะพร้าวเหรอไม่มีเจ้ามะพร้าวลง
นี่อันนี้
อ๋อ แต่ถ้ารู้รูมันแล้วเหลือขอบขอบลูก ขูดขอบขอบมันด้วย
มันจะเอาใหญ่เดี๋ยวนี้เลยเหรอ
เอาใหญ่ๆอย่างนั้นเลย มีลูกใหม่มาแล้ว
อ้าว
<laughs> เอาตั้งใจขูด พี่ฟางเอาลงมาให้แล้ว
ไม่เอาอ่ะมันไม่ยาก
ได้สิเอาไหม
มันยาก
เอา
เมื่อยกับเต้า
เหนื่อยแล้วเลย ครับเปลี่ยนคนขูดลองดูครับ เดี๋ยวอย่าไปหยอกนะ <laughs> มาช่วยกันขูดครับสองสาว
กดลง
ฟางกับน้องต้นข้าวครับกำลังช่วยกัน ขูดได้ไหมสู้น้องได้ไหม
เอ้ย ต้นน้ำทำเองหนูเป็นครูโอเคได้ค่ะ
<laughs> เอาขูดไม่ได้แบบน้องสิต้นข้าว เอาต้นน้ำโชว์ฝีมือสิ ไป
โอ้ย
ขึ้นไปขูด
ก็หนูจะขุดแบบนี้เขาเรียกว่าขุดแบบนี้พี่เขาก็ไม่ขุด
นั่นแหละ เอาไปขูดให้พี่ต้นข้าวดูสิพี่ต้นข้าวขูดไม่เป็น ให้พี่ต้นข้าวลองดูว่าจะบอก เร็ว
No. ทำไมต้องบังคับหนูด้วย
นี่ไม่ได้บังคับ
ให้ทำงานฝึกการทำงาน
ฝึกการทำงานเลยนี่ ดูพี่ฟางไอ้ขูด
มุยมุยมุย
พี่ฟางไอ้ขูดเป็นเลย
ฟางไม่ใช่พี่ฟางทำไมต้องเรียกพี่ฟาง
นี่ ตัวเองขูดไม่เป็นมาเรียนรู้นี่มานั่งใกล้ๆนี่
พี่ฟาง
จะได้เป็นกับเขา เห็นไหมพี่ฟางขูดเป็นเนี่ยมืออาชีพ
ต่อไปฝีมือย่าแล้วทีนี้ ข้าวจะสุกแล้ว
ไม่ใช่พี่ฟาง
บัวจะสุกแล้วไปพี่ต้นข้าวลากเก้าอี้มานั่งกรอกน้ำไป มาป้าคู่ซอยบัง
อันนู้นอันนู้น
พ่อเด้ออย่ามาหาทายกูเด้อ
หนูจะเป็นขุดเองขุดเอง
นี่พอลมอาจารย์ขูดมะพร้าว
โอ้ย
อันนั้นอันนั้น
มืออาชีพ
นี่เป็นย่าจะพาทำขนมเทียนนะคะ
ว้าว
ไส้ขนมเทียนเขาต้องใส่มะพร้าวด้วย
ย่าหนู ตอนแรกหนูจะขุดอย่างนี้
เวลาเราขูดเราก็ไม่ต้องมองเราหันหน้าไปนู่น
ย่าหาย่าหนูจะเขียนอย่างนี้
ขา อ่ะหนูจะขูดแบบนี้มา
เฮ้ย
มา
ย่าไปโดน
อ๋อหนูจะทำแบบนี้เหรอเอาย่าขอโทษย่าขอโทษเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ย่าทำให้ใหม่
ขูดยังไงไปขูดดูสิ
ย่าจ๋าหนูขอนั่งเฝ้าไฟได้ไหมนั่งไฟอ่ะ
แบบนี้เหรอคะ ได้ ได้ค่ะ เอาทำไมไม่กรอกน้ำล่ะ เป็นคนไม่
โอเคครับการขูดมะพร้าวทำขนมเทียนที่ถูกวิธี
เข้าพวกใช่ไหม อันนี้ค่ะ
ปัดลูกปัดลงเก่งมาก
โอ้ปัดลงมีการช่วยกันโอเค thank you
ตุ๊กแก
เอาอีกใช่ไหม
อยากกินเนี่ยมะพร้าว
เขาจะไม่เอาลึกถึงก้นกะลา
โอ้ยทำไมอ่ะ
เพราะว่าสีมันไม่สวยอ่ะปา
ดู ขั้นตอนให้
ครีมันหนัก
ปาช่วยปา
เสร็จก่อน
อันนี้
ผู้ช่วย
คืออะไร
แม่คืออะไรนะ แม่คือพระอะไรนะ
โอ้ยอย่าบอกเอ๊ะ
ไม่บอกมันจะได้บ่มา
โอ๊ย
โอเค